โปรเจกต์ 7 Community Enterprise Project เรื่องกิจกรรมเรียนรู้วิสาหกิจชุมชน ส่วนที่ 1 วิถีชีวิตของชุมชนหมู่บ้านหุบกระพง ประวัติความเป็นมาสถานที่หมู่บ้านหุบกระพง เป็นแนวพระราชดำริด้านการพัฒนาการเกษตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เน้นแก้ปัญหาให้เกษตรกรใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ การนี้จึงเริ่มตั้งแต่วันที่ 19 สิงหาคม 2504 ซึ่งพระบรมราชินีนาถเสด็จเยี่ยมเยียนสมาชิกในหมู่บ้านสหกรณ์หุบกระพงทรงเห็นว่าในพื้นที่หมู่บ้านหุบกระพงมีต้นป่านสารนารายณ์ขึ้นอยู่เป็นจำนวนมากหากได้รับการอบรมทำให้ราษฎรมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกทางหนึ่งด้วย ส่วนที่ 2 การยกระดับโอท็อปณวัดวิถีหมู่บ้านหุบกระพงมีงานหัตถกรรมเป็นงานศิลป์ชิ้นสำคัญของหุบกระพง งานหัตถกรรมจากปางสอนนารายณ์และเป็นงานที่เชิดหน้าชูตาชาวหุบกระพง ซึ่งทุกวันนี้เกษตรกรที่เป็นสมาชิกของหุบกระพงยังคงสืบสานงานศิลปาชีพจากปางสอนนารายณ์ไว้เป็นอย่างดี เราก็ส่งเสริมสินค้าตัวนี้ออกไปจำหน่ายตามที่ต่างๆ ทั่วประเทศแต่ผลิตได้ไม่มากนักเพราะเป็นงานฝีมือที่แท้จริงของหุบกระพงปางสอนนารายณ์ซึ่งเป็นไม้พุ่มลักษณะเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวที่มีเส้นใยแข็งทนทาน ด้วยสายพระเนตรที่ยาวไกลของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่มีพระราชดำริส่งเสริมให้อาชีพให้แก่สตรีบ้านหุบกระพงจังหวัดเพชรบุรีโดยการนำปานสอนนารายณ์มาสร้างสรรค์งานหัตถกรรมสร้างรายได้เสริมให้กลุ่มแม่บ้าน จนกลายเป็นสินค้าชุมชนที่มีระดับ ส่วนที่ 3 ความเชื่อมโยงในพื้นที่ชุมชนที่ท่องเที่ยวที่กินชายหาดชะอำตั้งอยู่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี เป็นชายหาดที่มีผู้คนส่วนใหญ่มาท่องเที่ยว พักผ่อนหย่อนใจในทุกเทศกาลมีร้านค้าและบริการมากมายอยู่ในชายหาด จุดเด่นของชายหาดชะอำมีที่นั่งและร้านอาหารตลอดแนวและอาหารทะเลสดๆราคาถูกและมีที่พักให้เลือกหลายแบบหลายราคา ที่เที่ยวน้ำล้นสปีดเวย์กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่มีบริเวณหน่วยจัดเก็บน้ำหุบกระพงน้ำในอ่างเก็บน้ำบ้านหุบกระพงเนื่องจากสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีได้มีฝนตกหนักตลอดหลายวันส่งผลให้มวลน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำหุบกระพงจนเต็มอ่างทำให้น้ำล้นสปีดเวย์ในรอบ 10 ปีทำให้นักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำเพื่อคลายร้อนอย่างคึกคัก 3.3 แลนด์มาร์คหาดชะอำเป็นหาดที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยที่ตั้งอยู่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีและเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวมีร้านค้าและบริการมากมายอยู่บริเวณชายหาด 3.4 ที่พักโฮมสเตย์ยายกะตาโฮมสเตย์บ้านพักราคาประหยัดบรรยากาศดีสบายสไตล์ธรรมชาติอยู่ท่ามกลางหุบเขาและไม่ห่างจากทะเลพร้อมอาหารและเครื่องดื่ม
ส่วนที่ 4 การเดินทางและค่าใช้จ่าย 4.1 ระยะทางในการเดินทางจากจังหวัดนครปฐมสู่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีในระยะทาง 151 กิโลเมตร เดินทางโดยรถส่วนตัวใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมง 25 นาที 4.2 ค่าใช้จ่าย ค่าน้ำมันรถส่วนตัว 1,200 บาท ตกคนละ 200 บาท ค่าที่พักโฮมสเตย์ 2 ห้องนอน 1,300 บาท ตกคนละ 216 บาท ค่าอาหารเช้า 733 บาท ตกคนละ 122 บาท ค่าอาหารกลางวัน 340 บาท ตกคนละ 56 บาท รวมทั้งสิ้น 3,573 บาท ตกคนละ 594 บาท ส่วนที่ 5 ปัญหาและอุปสรรคของโอท็อปหมู่บ้านหุบกระพง 5.1 ข้อจำกัดในด้านเวลาของสมาชิกที่ไม่ตรงกัน ซึ่งสมาชิกแต่ละคนมีภาระหน้าที่ของตนเอง ไม่มีเวลามาทำงาน ทำให้ผลิตภัณฑ์ถูกผลิตออกมาน้อย 5.2 สภาพอากาศในบางฤดู ซึ่งมีผลทำให้วัตถุดิบไม่เพียงพอต่อการผลิต ส่วนที่ 6 ถอดบทเรียนความสำเร็จของชุมชน 6.1 ด้านผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์จากป่านศรนารายณ์นั้นมีความโดดเด่นทุกผลิตภัณฑ์ แต่ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือหมวกและกระเป๋า แต่ในช่วงเวลาต่อมา มีการนำเครื่องจักรมาช่วยในการเย็บขึ้นรูปตามที่ต้องการ 6.2 ด้านการท่องเที่ยว เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติและแหล่งเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศในด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว นอกจากนี้ในอำเภอชะอำยังมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช พระองค์ทรงพระราชทานแนวการแก้ปัญหาของชาวบ้าน 6.3 สร้างโอกาสจากการเจาะตลาดนำสู่การเพิ่มยอดขายผลิตภัณฑ์ป่านศรนารายณ์ที่กำลังจำหน่ายอยู่ ซึ่งปรับส่วนผสมการตลาดของสหกรณ์การเกษตรหุบกระพงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถช่วยลูกค้าตัดสินใจซื้อได้ ข้อเสนอแนะเพื่อการบริหารจัดการ 1. ควรเพิ่มเจ้าหน้าที่เพื่อให้มีความเพียงพอต่อจำนวนนักท่องเที่ยว เนื่องจากในปัจจุบันจำนวนเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในสหกรณ์มีน้อย ซึ่งไม่เพียงพอต่อจำนวนนักท่องเที่ยว 2. ผลิตภัณฑ์ป่านศรนารายณ์ของกลุ่มสตรีสหกรณ์การเกษตรหุบกระพง มีลักษณะผิวของผลิตภัณฑ์ เมื่อลูกค้าบางรายสัมผัสอาจเกิดอาการคัน หากปรับปรุงให้ดีขึ้น จะส่งผลให้ลูกค้ากลุ่มดังกล่าวตัดสินใจซื้อได้ง่าย 3. ควรส่งเสริมด้านการตลาด เนื่องจากราคาต่อชิ้นของสินค้าหลาย ๆ ชนิด อยู่ในระดับที่สูงเมื่อเปรียบเทียบกับรายได้ของผู้ที่เป็นลูกค้าของสหกรณ์ทำให้การซื้อสินค้ามีปริมาณที่น้อย ดังนั้นควรให้การส่งเสริมการตลาดเข้ามาช่วยในการเพิ่มยอดขาย โดยเราจะต้องทำให้ลูกค้าเห็นว่าเรากำลังทำโปรโมชั่น ไม่ว่าจะด้วยวิธีลดแลกแจกแถม หรืออาจทำได้โดยวิธีการจัดกิจกรรมต่าง ๆ เพื่อดึงดูดความสนใจจากนักท่องเที่ยว